โอเคครับผม สวัสดีครับจัสไข่นะครับ วันนี้มาอยู่ที่ห้อง DA กัน โดยที่เราจะเอาปืน Qin Emperor มาลงนะครับผม แต่ก่อนอื่นผมขอ บักระเบิดก่อนละกัน ไม่รู้จะมีใครเข้ามาหรือเปล่านะครับ แต่ตอนนี้ผมกดมาคนเดียวนะ วิธีบักก็กด Z นะครับ แล้วก็ถือบอมนะครับ หลักของด่านนี้เนาะ ไป ขอบักก่อนแป๊บหนึ่ง ผมไม่รู้ว่า damage มันจะแรงหรือเปล่านะครับ ก็มารอดูกัน แต่ที่แน่คือกระสุนมันน้อยอ่ะ แอบยิงไม่มันเท่าการูด้าเท่าเซนกวนนะครับ อันนี้จะมาลอง test damage ดูนะ อ่าตอนนี้ก็คือว่างพอดีนะครับ ก็เลยมาลงอะไรแบบนี้เนาะ ไป วิ่งช้ามากติด slow ครับ ติด skill Z อยู่ เดี๋ยวเราเอานี่เคลียร์เลยแล้วกัน ขอมีดหน่อยแบบ ผมรู้สึกว่ามีดมันมันอะ เอามีดมาเล่นนี่คือสนุกมากเลยดาบ อืมใช้แค่นี้อันเดียวก็ได้ปะเนี่ย ตายไป ฟันไปฟันไป อันเดียวก็เอาอยู่นะผมว่า เออ แต่แค่นานนี่เฉยครับ มาไม่ติด อันนี้ละ ลุยเดี๋ยวรอบนี้ลองเอาปืนยิงบ้างเนี่ย สี่ร้อยอ่ะ ก็โอเคนะ อ๋อกระสุนหมดกระสุนหมดกระสุนหมดตัวบดีบล็อกแล้วปาตีอย่างแรงทุกคน เออ โอ้โหตายเลย เอาไม่อยู่ว่ะ <laughs> ปวดหัวเลยแล้วเดี๋ยวค่อยบักใหม่ละเดี๋ยวตอนนี้ขอเคลียร์นี่กันนะ มาคนเดียวก็จะลำบากหน่อยนะแล้วยิ่งคนอื่นที่แบบของไม่เยอะแบบผมนี่ก็เล่นลำบากนะ แล้วมันไปอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ๊ะ บั๊กเหรอ อะไรอ่ะ เออกว่าจะวิ่ง ผมก็งง อะไรวะเนี่ย <laughs> งงเลย เปิดให้หน่อย ไป จริงๆตรงส่วนนี้ก็ไม่มีทริคอะไรเป็นพิเศษนะครับ ก็ถ้ามีระเบิดปลาก็จะทำให้ damage มันแรงขึ้นเนาะทำให้เคลียร์มอนได้ง่ายขึ้นแค่นั้นแหละ และหลักๆก็คือต้องมีของประมาณหนึ่งเอาไว้เคลียร์มอนนะครับ โอเคมีคนเข้ามาเพิ่มคนหนึ่งนะครับ มาดวลกับฉลามหนึ่งหนึ่ง โอ้โหเลือดเยอะเหมือนกันนะเรา โอเค เอฟ พี เอส ถึงกับ drop เลย <laughs> ไป โอ้ ไปดิ ถ้าใช้ปืนน่าจะแหละเร็วกว่านี้นะผมว่า แต่ถ้าเน้นมันก็ต้องแบบนี้ละ โอเค ไม่รู้ว่าเพื่อนมีปืนอะไรหรือเปล่านะ เพื่อนบักอะไรอ่ะ บักอะไรอ่ะอ๋อบักธนู เอานี่ไปเผื่อแล้วกัน โยนไว้เผื่อครับ ไปแล้วเดี๋ยววิ่งไปเดี๋ยว แล้วอยู่อย่างไกลผมไม่ต้องบัก แล้วกันให้เพื่อน บักไปไม่รู้บักอะไรอาจจะบักธนูหรือระเบิดนะ ไปเลย ไม่ได้เปิดเสียงไมค์ในเกมนะครับก็อาจจะไม่รู้ว่าเพื่อนพูดอะไรนะ เพื่อนพิมพ์เอาแล้วกัน ตรงนี้มีอะไรก็โดดไปครับ ผมรู้สึกว่าแอบโดดยากๆนะ มันไหลอะ เฮ้ย วาร์ปก็วาร์ป ปิงนะเนี่ยผมปิงมากเลยช่วงนี้เน็ตไม่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาครับ โอเคเพื่อนบั๊กระเบิดซึ่งดีครับตรงนี้พยายามลากให้มันไปอยู่ใกล้ๆกันนะ เออ damage ก็ประมาณนี้ ไปชนกันชนกัน โอเคมีคนมาเพิ่มอีกครับ ยิงไม่บันเลย <laughs> กระสุนหมดเร็วมากเลย นี่ครับเหมือนจะเห็น damage ขึ้นพันอยู่นะ เออ เหมือนจะแรงนะครับแต่ก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เออมันแอบกักกัก โอเคไป กว่าจะผ่านไปได้ ช่างยากเย็นเหลือเกิน ครับตัวที่บอส มันรวมร่างกันแล้วครับวันนี้เป็นบอสบอส บอสด่านแรกเหรอ อันนี้ให้หลบ นี่ครับ เมื่อกี้มันเห็นพัน เท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกัน กด F สู้แล้ว F ผมมีเยอะมาก ผมไม่กลัวยืนแทงให้เพื่อนได้ ตรงนี้หาตัวที่มีมงกุฎอยู่บนหัวนะครับ นี่นี่โอเค damage ก็ประมาณนี้นะเพื่อน เออ ตามนั้น เพื่อนจะกด F เหรอ แอบนานเหมือนกัน ผมว่านี่แรงกว่าอีกมั้ง เนี่ย สองพัน โอเค แยกล่างครับ อ๋ออ๋อ เพื่อนยิงเร็วมาก ยังมีคนเข้ามาเพิ่มครับ กลายเป็นสี่คนตอนนี้ กว่าจะผ่านตัวนี้ไปได้ แอบนานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ตัวนี้ อ่า สวยครับ ห้าร้อย โอเค ตาย แล้วเดี๋ยวต้อง ยิงปืนพิษให้เพื่อนนะ ตอนนี้ก็วิ่งไปก่อนครับ มันสามารถโดดข้ามได้นะ แต่ถ้าไม่โดดข้ามก็ได้เหมือนกัน เนี่ย ตอนนี้มันโดดข้ามได้ครับ เพราะว่ามันไม่สูงมาก ดุย ผมก็ชอบชุดเซตที่ผมแต่งจริง แต่ไม่รู้จะวิ่งข้ามตรงนี้ได้หรือเปล่านะครับ มาดูกัน ไม่ข้าม ไม่ข้ามครับ โอเค ไม่ข้ามก็ยิงเลยแล้วกัน ไป เดี๋ยวไปโยนปืนให้เพื่อนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาปืนพิษยิงข้ามฉากละ อันนี้ก็เป็นบอสด่านที่สอง เป็น ตัวอะไรไม่รู้เหมือนกัน ไม่รู้ชื่อครับ ปืนพิษเนี่ย หมอว่ามันจะ ไม่นี่นะ โอเค โอเค มีได้ยินเสียงเพื่อนหยิบการูด้านะครับ ซึ่งน่าจะแรงกว่าเยอะเลยผมว่า โอเค ไป รอเคลียร์มอนเกิดยัง กระสุนมันหมดอ่ะยิงยิงไม่ได้มันเลย เออ ไปไปยิงครับยิง ต้องมาดูว่ามังกรแดงแล้ว damage จะเท่าไหร่นะเนี่ยด่านสุดท้ายแล้ว อืม มาครับเดี๋ยวผมเอาให้ชนนะ หนึ่ง หกพันเด็ก เหมือนจะแรงอะ เอา สงสัยผมว่าไม่น่าจะได้ทำมังกรแดงแหละเพื่อนตายอะ กินไปก่อนครับ พอเป็นเหลืออย่างนี้ก็ต้อง ยิงให้เกาะมันแตกละ มันน่าจะมีปืนที่ยิงทะลุเกาะนะ ไม่แรงมากเออผมคิดว่ามันจะ ตุ้มตามกว่านี้สิ แต่เป็นไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ เก้าร้อย สามร้อย เก้าร้อย สามร้อยครับ แต่เลือดบอสก็ไหลเหมือนกันนะเออเลือดบอสก็ไหลเหมือนกัน เมื่อกี้ขึ้นพันห้านะครับ เดี๋ยวลองดูอย่างนี้ดูเผื่อมีดจะแรง อยากเบา <laughs> อยากเบา พอมันใส่หัวจะปล่อยพ่นอันนี้ครับ ลมหายใจมังกรเนาะให้เปลี่ยนเป็นระเบิด ไม่ก็เป็นมีดชาร์จให้ถือค้างอะไรอย่างนี้ไหมครับมันจะได้ไม่ต้องทิ้งเนาะเพราะ skill มันจะทำให้แบบปืนตกเนาะ นี่ครับ damage แค่พันห้าเอง คิดว่าจะแรงกันนะ เดี๋ยวห้าเลือดห้าสิบ หลังเนี่ยเดี๋ยวผมลองเปลี่ยนเป็น การูด้าเดี๋ยว น่าจะแรงกว่าเยอะเลย มาดูนะ ดูว่าการูด้ามันก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่วะ ผมก็ไม่ลงนะและจำ damage ผมไม่ได้ครับ มาดูมาดูมาดู เอา ลงมาครับ บางทีถ้า damage มันแรงเกินมันก็จะเนี่ย ลูน่านี้ระเบิดแค่ หนึ่งพันเองนะครับ โอ๊ยโหมันไม่จบให้วะ นานผมว่าแล้วเพื่อนเขาไม่กดเลือดครับ อาจจะไม่มีเลือด อีกนิดเดียวก็จบแล้วละ การจังหวะดีๆครับอันนี้ไม่ยากไม่ยาก แล้วเดี๋ยวปืน เปลี่ยนเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนเป็นปืน อันนี้ครับ Qin Emperor ครับ ไปทีนี้เปลี่ยนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นชิน พันห้าหกร้อยพันห้าหกร้อย ไม่ต่างจากการูด้าเท่าไหร่นะ ผมผมไม่เห็นความแตกต่างแหละ ตาย โหลูกหมด เออ กว่าจะจบโคตรนาน <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็ จบเพียงเท่านี้แหละ ก็เดี๋ยวอาจจะไป test ด่านอื่นอีกนะครับถ้ามีเวลานะ ก็ถ้าอยากไปเล่นด่านอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนะครับแล้วก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ